สวัสดีครับ มาพบกับการสรุปข่าวในส่วนของการสรุปภาวะการลงทุนในตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือว่า เอ เฟ และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่าเซ็ต กับผมชัยวัฒน์เหมือนมีบรรณาธิการฝ่ายข่าวเศรษฐกิจและสังคม ต่างประเทศในประเทศสำนักข่าวสากลระหว่างประเทศ G7 News ประจำเช้าวันศุกร์ที่สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดย ราคายางแผ่นรองชั้นสามสำหรับสัญญาส่งมอบเดือนมีนาคมของปี สองพันสิบสี่ ปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ระดับ เจ็ดสิบเจ็ด บาท เพิ่มขึ้น สี่สิบ สตางค์ด้วยปริมาณการซื้อขายรวมที่ระดับ ร้อยกับหนึ่งคู่สัญญา ราคายางก็ยังคงผันผวนในกรอบระหว่าง เจ็ดสิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ถึง แปดสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ โดยราคายางนั้นปรับตัวสูงขึ้นในทิศทางเดียวกับราคายางที่ตลาดกลางยางพาราสงขลาที่ปรับตัวสูงขึ้นทั้งยางแผ่นดิบและยางแผ่นรมควัน สอดคล้องกับตลาดล่วงหน้าที่โตเกียวที่ได้ปรับตัวสูงขึ้นหรือว่าโตคอมได้รับอานิสงส์หรือว่าแรงหนุนจากราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่ปรับตัวขึ้นมาเหนือระดับ หนึ่งร้อยห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลอีกครั้งหนึ่ง หลังจากแล้วก็รวมถึงข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของสหรัฐในส่วนของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ จี ดี พี ไตรมาสสอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ของสหรัฐที่ขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ด มากกว่าที่คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง นอกจากนี้เนี่ยประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเบน เบอร์นันเก้นั้นระบุว่าจะยังคงเดินหน้าต่อมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณต่อไปหรือว่า คิว อี เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการจ้างงาน ประกอบกับดัชนีภาคการผลิตของจีนก็ยังปรับตัวสูงขึ้นในเดือนกรกฎาคม แต่อย่างไรก็ตามราคายางในระยะนี้ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่จำกัด เพราะว่านักลงทุนนั้นยังมีความกังวลเนื่องจากความต้องการใช้ยางยังคงซบเซาและขณะที่ปริมาณผลผลิตในตลาดเริ่มมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น ครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นการสรุปภาวะการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ ดัชนีหุ้นไทยเย็นวานนี้ปิดที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง จุด เพิ่มขึ้น สิบสี่จุดสามเจ็ด จุด เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายรวม สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบแปด ล้านบาท โดยดัชนีในภาพรวมนั้นเคลื่อนไหวในแดนบวกแทบตลอดตลอดทั้งวันโดยแตะจุดสูงสุดที่ระดับ หนึ่งพั พันสี่ร้อยสี่สิบสามจุดหกห้า จุด ทำจุดต่ำสุดของวันที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้าจุดห้าหนึ่ง จุด หลักทรัพย์ที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นนั้นมีทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบสี่ หลักทรัพย์ หลักทรัพย์ที่เปลี่ยนแปลงลดลงมีทั้งสิ้น สองร้อยสิบเอ็ด หลักทรัพย์ และหลักทรัพย์ที่ไม่เปลี่ยนแปลงนั้นมีทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสอง หลักทรัพย์ โดยดัชนีหุ้นไทยวันนี้ก็ rebound ขึ้นมาในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นภูมิภาคทั้งดัชนีหุ้นนิเคอิและก็ดัชนีหุ้นเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น เป็นผลจากคณะ การประชุมคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี นั้นมีมติคงดอกเบี้ย นโยบายต่อไปแล้วก็ยังระบุว่าจะเดินหน้ามาตรการ คิว อี ต่อเนื่อง เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจสหรัฐนั้นยังไม่ฟื้นตัวเท่าที่ควรโดยดูได้จากอัตราการว่างงานที่ยังคงสูงเหนือระดับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่งผลส่งผลให้ในภาพรวมนั้นนักลงทุนก็มีแรงซื้อหุ้นกลับเข้ามา แต่อย่างไรก็ตามภาพรวมตลาดหุ้นไทยยังมีแรงกดดันจากปัญหาการเมือง ซึ่ง หลังจากก่อนหน้านั้นเนี่ยได้มีประกาศพระราชบัญญัติความมั่นคง ในสามเขต ทำให้ในภาพรวมนักลงทุนค่อนข้างกังวล แล้วก็ wait and see ถือเงินสดกันซะเป็นส่วนใหญ่ แต่อย่างไรก็ตามในแนวโน้ม ในวันนี้นั้นก็ยังคงต้องจับตาตลาดหุ้นภูมิภาคเป็นหลักและก็รวมถึงสถานการณ์การเมือง โดยเมื่อวานนี้นั้นดัชนี มูลค่าการซื้อขายสูงสุดสำหรับ ห้า หลักทรัพย์แรกนั้น อันดับแรกก็คือปตท พี ที ที จี ซี หรือว่าปตท ปตท Global Chemical มูลค่าการซื้อขาย สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ล้านบาทปิดที่ หกสิบเก้า บาท เพิ่มขึ้น สาม บาท รองลงมาก็เป็นหุ้นอินทัชมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท ปิดที่ เก้าสิบ บาท ยี่สิบห้า ตังค์ เพิ่มขึ้น สาม บาท ยี่สิบห้า สตางค์ แล้วก็ถัดลงมาก็เป็นหุ้นบริษัทจัสมินอินเตอร์เนชั่นแนลแจ๊สมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท ปิดที่ แปด บาท สามสิบห้า สตางค์ เพิ่มขึ้น ห้า สตางค์ รองลงมาก็เป็นหุ้นบริษัททรูมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท ปิดที่ระดับ แปด บาท สิบห้า สตางค์ เพิ่มขึ้น สามสิบ สตางค์ และหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายลำดับที่ ห้า ก็คือ ซี พี ออล มูลค่าการซื้อขาย หนึ่พันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท ปิดที่ สามสิบสี่ บาท สำหรับพอร์ต พอร์ตนักลงทุนสถาบันในประเทศนั้นมีการซื้อสุทธิ เจ็ดร้อยสิบหก ล้านบาท ขณะที่พอร์ตนักลงทุนต่างประเทศนั้นขายสุทธิ สามร้อยสิบเก้า ล้านบาท และ พอร์ตนักลงทุนทั่วไปในประเทศนั้นมีการขายสุทธิ หนึ่งพันสิบห้า ล้านบาท จากที่กล่าวไปเป็นการสรุปข่าวในส่วนของการสรุปภาวะการลงทุนในตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือว่า เอเฟ และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่าเซ็ตประจำเช้าวันศุกร์ที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับผมชัยวัฒน์เหมือนมีบรรณาธิการฝ่ายข่าวเศรษฐกิจและสังคมต่างประเทศในประเทศ สำนักข่าวสากลระหว่างประเทศ G7NEWS สวัสดีครับ
เอเฟ ศูนย์กลางการซื้อขายสัญญาล่วงหน้า Commodities แห่งแรกของไทย ซื้อขายสัญญาล่วงหน้า ข้าว ยาง มัน ใช้เป็นราคาอ้างอิงสำหรับผู้ประกอบการสินค้าเกษตร เป็นเครื่องมือในการลงทุน สะดวกมั่นใจ มาตรฐานสากล สอบถามโทร ศูนย์ สอง สอง หก สาม เก้า แปด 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอฟ อี ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เอเฟ ตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทย รู้ราคา รู้อนาคต ลดความเสี่ยง